สวัสดีครับอยู่กับ spiderx1 ครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก CBR 500R ครับ หลังจากที่ลงคลิปคันเล็กอย่าง Ninja 400 ไป แล้วก็บอกว่าพี่ต้องหาคู่แข่งมาหน่อยอย่าง CBR 500 บอกเลยว่า CBR 500 เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่คนไทยโคตรนิยมอ่ะคือไปไหนเห็นเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าคนเขาฮิตใช้อะไรกันขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าผมออก CBR 500 ผมจะเจออะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันค่าน้ำมันค่า service ฝากกดไลค์กด subscribe และเราไปเริ่มกันเลย let's go สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับมูเซอร์ CBR 500 แล้วใส่หมวกทำไม
ให้เข้าธีมครับ
ให้เข้าธีมอะไรเอ่ย
ฮาโลวีนมั่งไม่รู้ ช่างเถอะ
<laughs> แล้วรองเท้าอ่ะ
เพราะว่าถ่ายคลิปก็เลยต้องเรียบร้อยครับ
ย้อนแย้งจัดยิงคำถามเลยดีกว่ามูเซอร์ทำไมถึงออก CBR 500
ตอนแรกอะจะออก BN 600 เห็นช่องคุณนั่นแหละ BN 600มันเฟี้ยวมันเท่มันสี่สูบเสียงมันเพราะราคามันดีแต่ว่าเลื่อนเฟซอยู่ดีๆคือแบบก็คือคุยกับพ่อเรื่องเนี้ยว่าพ่ออยากได้ BN 600 พ่อก็เป็นคนที่แบบฮะ BN 600 มือสองเหรอไม่ดีมั้งอะไรประมาณเนี้ยเป็นพ่อเป็นคนแนะนำมาว่าไอ้รถคันนั้นมันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย service อะไรอย่างงี้ทั้งอะไร service แล้วก็มันก็ไม่ได้ทนขนาดนั้นแล้วผมก็เลื่อนเฟซนี่แหละแล้วก็เจอแบบเฮ้ย CBR 500 โปรโมชั่นน่าสนใจแล้วก็ไปเลยไปดูรถที่ศูนย์เลย
ก็คือออก500แบบงงๆ
ใช่
CBR ตัวนี้เป็นโมเดลปีไหนนะ
โมเดลปี 19 ครับ
อ๋อปี 19 เป็นที่นิยมในเมืองไทยไหม
2019 ก็เยอะนะ เยอะเลย 500 เป็นรถเหมือนรถประจำชาติอ่ะ
รถประจำชาติเลยเหรอ
ใช่ ประมาณนั้นเลย
คือไปทุกกลุ่มเห็นทุกกลุ่มเลยเหรอ
ใช่ใช่จะมี 500 เสมอ
แล้วออกรถออกมาเท่าไหร่ออก
ผมออกมาผมดาวมา 60,000 ส่วนลด 30,000 ก็ดาวมา 30,000 ใช่ราคาเต็มก็ 220,000
ก็ได้ส่วนลดไป 30,000 แต่ 30,000 นี้เอาไปทำอะไรเอาไปเพิ่มกับดาวอีกป่ะ
โอ้ผมเอาไปทำ shifter เอาไปทำเกียร์ยง
โอ้โหมาแต่ง
ตอนแรกก็เตรียมตังค์ไว้5-6 หมื่นนั่นแหละแต่ว่าพอมีส่วนลดแล้วก็เอาเงินในส่วนนั้นแต่งรถเลย
อ๋อ
คราวนี้รายละเอียดเยอะก็เดี๋ยวให้ช่างเจพูดแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้รถคันนี้เยอะเท่าไหร่อันนี้เขาจะอยู่กับ500มานานกว่า
อ๋อโอเค โอเค
คือเขาทำงานที่อู่แบบที่ทำ500โดยเฉพาะด้วยอ่ะ แล้วเขาก็แบบขี่500มาตั้งแต่เจนหนึ่งอะมั้งเขาน่าจะรู้สุดเชิญเจครับ
โอเคแล้วโยนให้น้องเจต่อนะครับนี่นะครับน้องเจของเราก็คือขับ CBR 500 มาก่อนใช่ไหม
ขับตั้งแต่ Gen 1เลยครับผม
กล้าขับขี่มา
การขับขี่ส่วนตัวของผมว่า ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งด้วยครับ แต่ส่วนตัวผมนะผมจะเป็นคนชอบขับรถเดิมๆ ไม่ได้ขับรถแบบแต่งแบบประมาณแฮนด์หมอบอย่างนี้ คันนี้มันขี่ได้แต่อาจจะลำบากเวลาเรายูเทิร์นหรืออะไร เพราะว่าเนื่องด้วยว่าคันนี้ใส่เป็นแฮนด์หมอบครับ มันอาจจะมีการที่เรียกว่าติดถังติดอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับ
แต่รถเดิมๆคือมันขับสบายปะ
ใช่รถเดิมๆขับสบายมากครับ
เป็น sport touring ไหม
ใช่
เพราะว่าทำไมคนออกทั่วบ้านทั่วเมือง
เป็นรถที่ขับสบายประหยัดน้ำมันเครื่องทนปัญหาไม่จุกจิกใช่ฮะ
แต่รูปลักษณ์หน้าตามันสวยเนาะมันดูแบบเรียกว่าไงเนาะ
เป็นเหมือนคล้ายๆ 650 อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นไฟหน้าชุดตัวเดียวกันกับ
ใช่
650R ปีนี้ปี 19 เป็น Gen 3 เรียกว่าเป็น Full LED ทุกส่วนเลยดีกว่า เพราะว่าจะมี Gen 2 ที่จะเป็น Full LED เหมือนกันแต่ไม่ใช่ Full LED ขนาดนั้นเนื่องด้วยไฟเลี้ยวยังเป็นไฟเลี้ยวก่อนที่เป็นไฟเลี้ยวหลอดใช่ผมเลยไม่นับว่ามันเป็น Full LED นะ
โอเค
คันนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 47.1 ครับ ที่ประมาณ 8,000 รอบครับ ส่วนเรื่อง torque จะอยู่ที่ 43 นิวตันเมตรที่รอบประมาณ 4,000 5,000 ประมาณนี้ครับ แต่ต้องบอกว่าแรงม้านี่แล้วแต่คันเพราะว่าบางคันก็ไม่เท่ากันด้วยครับ
เห็นตอนแรกเจ้าของรถบอกว่าออกมาเท่าไหร่นะมือหนึ่ง200,000เท่าไหร่นะ
14,000
14,000แล้วตอนเนี้ยไอปี2019เนี่ยราคามันตกหรือยัง
เอาราคาขายหรือราคารับเข้าดี
เอาราคาขายก่อนแล้วกันเอาแบบที่เห็นน้อยที่สุดอะ
ราคา เอาน้อยสุดเลยใช่ไหม
ที่เจแบบว่าโอ้มันราคาขนาดนี้เลยเหรอวะ
ที่ผมเห็นน้อยสุดสำหรับโมเดลปี 19 โมเดลนี้เลยนะพี่ คือจะอยู่ที่ 65,000 บาท
จริงวะ ทำไมมันน้อยจังวะ
ใช่พี่65,000นี่ผมมองว่าน่าจะราคายำมาม่าหมูกรอบเลยครับพี่
อ๋อรถยำ
ใช่น่ายำแต่
แล้วราคาปกติอะ
ราคาปกติที่เห็นก็จะอยู่ประมาณ 99,000 ถึงแสนต้น แล้วแต่สภาพแล้วก็เลขไมล์รถด้วยครับพี่
ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ราคาตกเลยทำไมอะรถมันคนขี่เยอะเหรอ
เนื่องด้วยว่า 500 อ่ะครับ มันมีทั้งหมดเลยนะพี่ ตั้งแต่ปี 13 เลยพี่มีรวมแล้วประมาณ 5 gen
อืม
แล้วซึ่ง gen 3 กับ gen 4 เนี่ยพี่มันขัดแย้งกันตรงที่ว่า gen 3 อ่ะเห็นรูปลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหมพี่พอมาเป็น gen 4 ปุ๊บรูปลักษณ์นี้เหมือนกัน แต่เขาได้ upside down แล้วก็ดิสคู่มา คนเลยเทกระจาดไปของ gen 4 มากกว่า เพราะว่ามันได้ upside down ดิสคู่ไอ gen นี้ก็เลยราคาตกมาเลย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงราคาตกใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักเยอะไหมคันนี้
อันนี้น้ำหนักไม่รวมของเหลวจะอยู่ประมาณ 180 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
180
ใช่ ถ้าพอรวมของเหลวก็อยู่ประมาณ 109 ผมสูง
เจสูงเท่าไหร่
161 นะครับผม
เป็นรถที่เตี้ยไหม
ส่วนตัวผมเป็นรถที่เตี้ยพี่ไม่ได้สูงขนาดนั้นสามารถขี่แบบใช้งานได้ทุกวันพี่
ส่วน นี่ประมาณนี้คันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ใช่
ถ้าเทียบบอก650นะคันนี้ก็รองลงมาจาก650
ใช่
แล้วความปลอดภัยคันนี้ให้อะไรมามั่ง
คันนี้ถ้าเป็น gen นี้จะให้มาแค่ปัจจัยหลักๆ คือ ABS พี่แล้วก็ส่วนองค์ประกอบต่างๆ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นเรื่อง เวลาเราเบรกฉุกเฉินนี้แล้วไฟฉุกเฉินจะติดเขาเรียกว่า Honda Emergency Brake อะไรสักอย่างนี่แหละพี่ ก็ถัดมาจาก ABS นะครับ ส่วนตัวผมว่ารถ Big Bike ทุกคันต้องมี ก็คือเรื่องของกุญแจ shift ครับ หรือก็เรียกที่ Honda เขาเรียกว่า HIAS นะครับผมปั๊มล่างตัวนี้จะเป็น Nissin ครับ เป็น Nissin แค่2 pot เท่านั้นครับผม
หนึบไหม
ส่วนตัวผมว่าถ้าจับคู่กับปั๊มบนเดิมที่ว่าเป็นของ Nissin เบอร์ 12 ที่มันให้มา ผมว่ามันก็หนึบในระดับหนึ่ง แต่ถ้าแบบไปเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น พวกเบอร์ 17 Adelin เบอร์ 17 Racing Boy เบอร์ 17 อะไรพวกนี้ผมส่วนตัวผมมองว่าเบรกมันจะกลายเป็นเบรกด้านมันจะเบรกไม่อยู่ เหมือนเลือกปั๊มบนไม่ได้สัมพันธ์กับปั๊มล่างประมาณนี้ครับโช้คจะให้เป็น telescopic ของ Showa ครับผมปรับ preload ข้างบนได้
แล้วหน้ามันเบาไหม CBR 500
ส่วนตัวผมมองว่าหน้าเบาไหมฮะสำหรับตระกูล 500 นะครับ ไม่เบานะพี่
ไม่เบาใช่ไหม
ถือว่า balance มันโอเคในระดับหนึ่งเลยใช่
แล้วถ้าออกรถมาควรติดกันสะบัดปะ
ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องการสะบัดอะครับ มีดีกว่าไม่มีดีกว่าเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นคนขี่เร็วมันก็อาจจะมีอาการชกแฮนด์ชกได้ ก็นั่นแหละมีดีกว่าไม่มีครับพี่
โอเค หน้าจอก็แบบเดียวกับ650เลยปะ
ใช่ครับจะต่างกันในเรื่องของวัดรอบครับถ้าเป็น650รอบจะ redline จะอยู่ที่ 14,000 แต่ของ500รอบจะตัดอยู่แค่ประมาณ 11,000 ตรงนี้ครับที่เขาโชว์
มุมมองคนขับก็ประมาณนี้แฮนด์ก็สูงประมาณนี้เลยแต่จริงๆถ้าเดิมมันจะสูงกว่านี้หรออันนี้มันต้องใส่แฮนด์หมอบใช่ไหม
ใช่ อันนี้ต้องโหลดหน้าลงเพื่อว่าใส่แฮนด์หมอบด้วยฮะ
ถ้านั่งคนขับเป็นไง
สบาย
สบายใช่ไหมไม่หนีบขาไม่อะไรใช่ไหม
สบายใช่ฮะ ใช่
แล้วคนซ้อนก็น่าจะสบายเนาะเพราะว่ามันก็แลใหญ่อยู่นะ
คนซ้อนจากที่ผมเคยเอา500ไปให้แฟนซ้อนแฟนผมบอกว่าเจ็บ
อ้าวเจ็บเหรอ
ใช่เนื่องด้วยว่าเบาะหลังมันแข็งมากครับ แนะนำสำหรับสายซ้อนเลยครับถ้ามีคนซ้อนผมแนะนำให้เสริมเบาะหลังนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ
ไปจีนไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่นั่งสบายขึ้นเยอะเลยฮะ
โอเคส่วนปั๊มเบรกหลังก็ได้เป็นนิชิน
นิชชินใช่ครับแล้วก็จับคู่กับกระทุ้งหลังนิชชินเหมือนกันฮะ
ของแต่ง500เป็นไงสตาร์ทเท่าไหร่
ของแต่ง500สตาร์ทหลักร้อยเลยดีกว่าครับ
หลักร้อยไหม
200-300ก็มีให้เห็นแล้วครับ
แล้วคันนี้แต่งแล้วมั่งเนี่ย
อุ้ยเยอะคันนี้แต่งเยอะฮะ
เยอะเหรอ
อันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือชิลที่ผมเห็นตัวชิลทรงนี้สีนี้เลยนะจะอยู่ประมาณ700 บาท
700 โอ้
ใช่ซึ่งเป็นราคาที่รับได้ไม่ได้แรงมากแล้วก็อุดกระจกมีฝั่งเดียว
โอ้ยอยากไปฟังเดียว
<laughs> พี่ถ่ายแค่ฝั่งนี้ได้ไหม
แล้วมันหายไปไหน ปิว
แย่มาก
อ๋อโอเคกูกระจกปิวแต่ก็ประมาณเท่าไหร่
200ครับพี่อุดกระจก200
โอเค กูกระจก 200อ่ะแฮนด์หมอบเท่าไหร่
ใช่ แฮนด์หมอบตัวนี้450ประมาณนี้ครับ
450
ได้
ก็แอปส้ม อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอุดกระจกแต่งครับ
อ๋อ
ข้างละ10 บาทสองข้างก็20
ข้างละ10 บาท
บาทใช่ครอบถังนี้ราคา700 บาทครับเป็นแค่ฟิล์มนะไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์
7 โอเค
เขาบอกอันนี้งานทั่วไปครับเป็นฟิล์มลอยน้ำเหมือนกันราคาก็สตาร์ทอยู่ใช่700 บาท
700 บาทนี่
ว่าดูดีในระดับหนึ่งเลยใช่
สวยอยู่นะเนี่ยอยู่ใน
แล้วก็คันนี้ที่มีทีเด็ดสำหรับเรื่องท่านั่งก็แฮนด์หมอบไปแล้วก็มีเกียร์โยงซึ่งชุดนี้จะอยู่ที่ 3,500 บาทครับเป็นเกียร์โยงของ GTR แล้วก็มีในเรื่องของครอบแข้งงานทั่วไปก็สตาร์ทอยู่ประมาณ 500-600 ประมาณนี้ครับจะให้2ฝั่งเลยครับเป็นฝั่งฝาเติมน้ำมันเครื่องฝั่งคลัตช์อะไรอย่างงี้ดีกว่ากับฝั่งมัดไฟไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือนี่ Quick Shifter อันนี้มันเป็นตุ้มของ
Quick Shift
YZF R15M ซึ่งจะจับคู่กับกล่องของไทยากะเป็นเสร็จแล้วรวมราคาอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ได้ประมาณนี้
เป็น up down เลยปะ
แค่อัพอย่างเดียวครับพี่ใช่
อ๋อแล้วถ้าอยากได้ up down
ถ้าอยากได้ดาวด้วยต้องเปลี่ยนคันเร่งให้มันจากคันเร่งสายอะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้าเพื่อที่ว่าจะให้มันมี auto blip เราถึงจะกดลงแบบ shifter ได้
อ๋อ ก็คือทำ ก็ต้องไปทำอีกเหรอ
ใช่ต้องทำอีกต้องแปลงเรื่องนี้ดีกว่า
โอเค
ส่วนเรื่องของท่อนะครับจะใส่เป็นคอท่อไอเสียระบบ full system ก็คือคอ full ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับจับคู่กับปลายของ Daiwo Racing Exhaust ถือว่าวิ่งในระดับหนึ่งเลยครับ
ความร้อนของ CBR 500 เป็นไง
เป็นรถที่ไม่ค่อยร้อนมากเหมือนขี่เวฟในคราบบิ๊กไบค์เลยฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ Ninja 400 อันนั้นในคนบ่นเยอะมากก็ร้อย
นินจา400 ร้อนกว่าใช่
แล้วก็กินน้ำมันเยอะปะ
สำหรับตระกูลนี้500รถเดิมๆไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่จะกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่31โลลิตรมีให้เห็นซึ่งประหยัดมากผมก็ยังคิดส่วนตัวเลยว่ามึงใช้บิ๊กไบค์จริงปะเนี่ย
โอ้โห <laughs> มันจะเป็นเครื่องเวฟก็ได้นะ
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นคันนี้เฉลี่ยก็เป็นรถเดิมเหมือนกันไม่มีอะไรเลยแต่
อ๋อ
ทำในเรื่องคอฟูก็อยู่ประมาณ28 29ก็เกือบเท่าของเดิมเลย
อืม แล้วถ้าแบบซัดอะแบบแรงอะ
ถ้าแรงซัดแรงจริงๆก็จะอยู่แค่21 22ซึ่งผมมองว่ามันรับได้
เออมันก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะข้อดีข้อเสียสำหรับคันนี้
ข้อดีก่อนละกันตระกูล500อะครับข้อดีคือ1เลยรถมันไม่ร้อนใช้ได้ทุกวัน2ก็ถ้านั่งการขับขี่สบายไม่เมื่อยมากส่วนข้อ3ก็คือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งแล้วก็ข้อ4คือเครื่องทนมากคันนี้ถ้าเป็นเจน1นะที่ผมเคยเห็นนะคือวิ่ง
อืม
300,000 กว่าโลรถยังไม่ได้ overhaul เลยครับ
โอ้โห
คือเป็นเครื่องที่ทนมากเครื่องนี้เหนียวมากใช่ส่วนข้อเสียของ500อะครับผมเคยเจอเคยทำรถมานะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาประจำรุ่นก็คือเรื่องของซีลวาล์วน้ำซีลวาล์วน้ำชอบซึมแล้วก็เรื่องของปั๊มน้ำถ้าเป็น gen นี้นะถ้าเป็น gen 3 gen 3จะมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำเพิ่มมาด้วยปั๊มน้ำชอบรั่วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของพัดลมหม้อน้ำครับพัดลมหม้อน้ำตัวนี้ชอบพังเรื่องนี้เหรอชอบพังชอบหมุนไม่เร็วแล้วพอหมุนไม่เร็วปุ๊บรถก็จะ heat แล้วทีเนี้ยครับก็นินจา400เลยร้อน
อ๋อร้อนใช่ไหมแต่ก็คือเป็นปัญหาที่เล็กๆเนาะไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ เล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาประจำรุ่นที่ว่าคนขี่500ที่เคยขี่500อ่ะต้องเจอมาทุกคนใช่
service แต่ละรอบเป็นไง
สบาย service
ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยพี่ก็มีแค่น้ำมันเครื่องที่ว่ามันใช้เท่า650ก็คือ 2.7 2.8 ลิตรแล้วก็รวมกองซึ่งเบ็ดเสร็จถ้าเอานับเป็นโมตุล 7,100 เลยนะพี่ราคาก็จะอยู่แค่ 1,600 ซึ่งผมมองว่าราคามันถูกมากใช่โอเคแล้วก็พอเราขี่500ถึง 24,000นะครับเราก็จะถึงเรื่องของการ service ใหญ่ตั้งวาล์วเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นซึ่งราคาพวกนี้ครับจะอยู่แค่ 3,900 ซึ่งเป็นราคาที่รับได้ไม่ได้แพงมากใช่
แต่ละอย่างถูกมากแล้วเนาะ
ถูกเป็น Honda ครับเพราะว่าเขาคือ
เออ
Honda เลย
อ๋อก็คือ Honda ได้ถูก <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวผมไป test ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ เอา feel กัน ไป มา CBR 500 โอ้ยเหมือน feel 650 เลยว่ะดูดิหน้าจอแบบเห็นหน้าจออย่างเงี้ยคิดถึงมาก650ใส่แฮนด์หมอบมาก็ยังไม่รู้สึกว่าหมอบเท่าไหร่นะ ผมว่าแฮนด์มันสูงอยู่แล้วอะคือมันหมอบลงไปมันก็หมอบแค่นิดเดียวอะ ควบคุมโคตรง่ายโอ้โห ผิวมากน้ำหนักก็ไม่ค่อยเยอะ นี่มันเป็น500จริงป่ะเนี่ยมึงเป็นเวฟหรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ ออกทริปไกลๆเนี่ยแม่งประหยัดกว่าเพื่อนเลยเนี่ยถ้ากินประมาณ30กว่าโลลิตรเนี่ย กำลังอะไรก็ได้หมดอะคือ ในคลาส500อะคือมันวิ่งสบายมากเลยนะ ความร้อนไม่มีเลย ถ้าเปรียบเทียบกับนินจา400ยังพอมีให้เห็นนะแต่นี้คือแบบหายไปเลยอ่ะ เนี่ยใครกำลังมองหาเนี่ยรถแบบคาเท่กลางๆอ่ะเนี่ยผมแนะนำเลย CBR 500 เป็นอีกคันหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำเอาจริงถ้ามีตัวเลือกระหว่าง300กับ500ผมว่าเลือก500ไปเถอะมันไม่ได้ขี่ยากขนาดนั้นหรอกแล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะด้วยค่า service ก็ไม่เท่าไหร่เลยสำหรับคันนี้นะถ้าใครอยากเลือกผมเชียร์ให้เลือก500ดีกว่า <laughs> แต่คันนี้แม่งแปะ CBR 150 หลอกชาวบ้านใช่ไหมอย่างนี้เด็กแว้นเห็นก็เรียบร้อยเลยโดนแน่ๆ โอเคไปลองมาละโอ้โหแม่งมันเป็นเวฟเหรอวะ
สบายพี่สบายมาก
มันเป็นเวฟเหรอวะข้างในน่ะต้องแกะดูนะน่ะยังไม่ได้เดินทางไกลๆนะเนี่ยแต่ก็คิดว่าเดินทางไกลนี่แบบน่าจะ
บาย
สบายแล้วก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นโคตรๆอ่ะ
ใช่
จริงๆถ้าแบบใครที่กำลังเลือกคิดจะซื้อ300อ่ะว่าเอา500ไปเถอะดีเนาะ
ใช่แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงถ้าในมือสองอะพี่เพิ่มอีกนิดนึงเอา500ผมว่าคุ้มกว่าจบ
เพราะว่าราคาตอนเนี้ยก็อย่างที่บอกอะราคามันตกแล้วมันพอๆกันเลยอ่ะ
ราคา ใช่ จับต้องสบายมากใช่
แล้ว service ก็ไม่แพงด้วยมีอะไรฝากถึงคนที่อยากจะเล่น CBR 500ไหม
แนะนำครับเพราะว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากครับแต่ถ้าอยู่แถวโซนรังสิตถ้ายังไม่มีร้านสวิตมาร้านผมได้ครับ
โอเคร้านอะไร
ร้าน BP Workshop ครับผมอยู่ตรงปากคลอง3ธัญญะครับสายตรงเกี่ยวกับ Honda โดยเฉพาะ500กับ650นี่ทางร้านเราสายตรงเลยครับ
โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ CBR 500R นะครับก็ใครอยากได้ก็ไปหาจัดกันนะครับราคาแสนต้นๆหมื่นก็มีแต่ก่อนที่จะซื้อก็ขอให้ดูเรื่องสภาพรถอะไรต่างๆนะครับก่อนจะเลือกซื้อลองดูก่อนเผื่อมันมีปัญหาอะไรนะ EP หน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวต่อกดติดตามไว้แล้วเจอกันครับบายละ